จ้าพี่น้อง วันนี้จ้ะพี่น้องสุขุสู่คนสบายดีกันว่าจ้าคอยก็สบายดีอยู่บ่ สำเร็จแต่ละอย่างนี้อย่าง ตำบักฮุงกับหนวดปลาหมึกตำบักฮุงกับหนวดปลาหมึกแล้วก็บอกว่าพี่น้องถึงหิวข้าวพี่น้องเอ้ยตำบักฮุงหนวดปลาหมึก อันปลาหมึกห้าดาวดาวดาวแล้วก็ผักแล้วก็ขนมเส้นหิมะบัดนี้พี่น้องสุขุสู่คนแซ่บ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 มันเผ็ดมันแซ่บแซ่บไปถึงสวง แซ่บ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 มันเผ็ดมันแซ่บแซ่บไปถึงสวงตำไทยตำลาวหายห่วง ตำไทยตำลาวหายห่วง สูตรของยายชมพูนี่มันแซ่บอีหลี เบาเลยมันแต่เลย เสียโชคดีแต่พี่น้องสุขุทุกคนอย่าติดลิขสิทธิ์เพิ่นเด้อ ลองหน่อยๆยังดอกบ่ลองหมดดอก มันเหมือนพายหน่อยตัวนี้โอ้ย มันติดน้ำแข็ง มันพายมันได้หน่อยโอ้ยพี่น้องเอ้ย เลือดสมันใจบัดนี้ที่ลุยโอ้ยมันไอขึ้นหวนๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิให้เบิ่ง พี่น้องพี่น้องพี่น้องปะนะ โอ้ อุ้ยมันน้ำดำมัน อันอีหยังก่อนดำๆที่หมูเพิ่นกินนี่กินแล้วแขวดำไหม มันไหลลงมา ขาดบ่ล่ะ พี่น้องเอ้ยมันขาดบ่ขาดตัวนี้ แซ่บออกเข้มๆ กัดบ่ขาด ต้องตัดเอา พี่น้องเอ้ย กัดบ่ขาดมันกัดบ่ขาดนี่ตัดเลยนี่บ่ นี่ตัดเลย พี่น้องเอ้ยตัดให้เบิ่งสิกินให้เบิ่ง แบบแซ่บๆโอ้ โอ้มีไข่ผมตัวนี้ ไข่มันโอ้ไข่เต็มท้องเลย เห็นบ่ ไข่เต็มท้องเลยพี่น้องเอ้ย คุยตำหูเลยบัดทีนี้ ขนมเส้นดำหมด เห็นไหม เดี๋ยวก่อน กินข้าว โอ้ล่ะ ขนาด มันอร่อยเหมือนกัน ไม่รู้จะเท่าไหร่ ลอตเตอรี่บ่ทันได้มา ลอตเตอรี่มาเมื่อไหร่วันที่ 7วันที่ 8มื้อนี้จะไหน นี่มันวันที่ 6บ่ ถ้าจำว่าผิด นี่มันพฤหัส มันที่ไหนพี่น้อง แค่ว่าเสียง แล้วก็มีเขาโซ่กัน 05 05รู้สึกสิขายหมดแล้ว เลย เผ็ดตรงนี้ บางทีตรงนี้มันเลยแต่มันแต่พี่หน่อย คุยตรงนี้ มันละแซ่บอีหลีสูตรของยายชมพูมันละแซ่บอีหลี ไข่ปลาหมึก เหมือนมันงืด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  กินข้าวกัน แป๊บนึง อากาศหนาวหนาวเลยออสเตรเลียเมลเบิร์น แจกเสีย ไปเมืองไทย แจกเสียไปเดินแจกก็ได้จ้า เดินแจกเอา แฟนคลับอะ ยายส่งโพสต์ให้หน่อยฮะ ไม่ได้ส่งโพสต์ เดินแจกเอา แจกคนที่จนนี่เลย แจกเงินนำ แจกเงินนำ แจกเสียน้ำแจกเงินนำผู้ใดโชคดีกูก็ได้ แจกคนที่จนนี่ดีเด้บ่มันมาอัน บ่จนแล้วแบบว่าอัน บ่มันมาบ่จนอีหลีแบบว่ามีกินมีอยู่มีกินอยู่แบบว่าเขียนขอความขอมา ขอให้ส่งโพสต์เขียนขอความขอมาขอเงินนี่ยายชุ่มบ่ให้เด้ ยายชุ่มต้องไปเห็นบัดจนอีหลี จนอีหลี จนอีหลีอีหลอ จังสิให้ แจกเสียแจกเงินนำพี่น้อง ไปไทยรอบนี้ แต่บ่เฮ็ดคลิปเด้ บ่เฮ็ดคลิปวิดีโอเวลาแจก ย่านเขาว่า ย่านทุกคนมาหู อันนี้ บอกไว้ก่อน เดินแจกเอาแล้วก็บ่เฮ็ดคลิป แล้วฉันพูดนี่แจก เดินถือเสื้อผ้า ใส่ถุง แจก คนละโตสองโต ให้เงินพร้อม แต่บ่ส่งโพสต์เด้ แล้วก็ห้ามเขียนข้อความเข้ามาขอเงิน เพราะว่า ถึงขอก็บ่ได้บ่โอนให้ แบบ เดินแจกเสียเดินแจกเงินบ่เฮ็ดคลิป ไปเมืองไทยก็สิเฮ็ดคลิปกินข้าวโซ่ เท่านั้นล่ะ เดี๋ยวเฮ็ดคลิปแจกเงินก็สิว่าดราม่าอีกเนาะ จังสั่นจังสิ หนูไม่ได้เลยยาย ค่อยไม่ได้เลยยาย ก็สิแบบว่า ให้ได้หมดทุกคนในเมืองไทยก็เป็นไปได้เนาะ อุ้ยแค่คิดกัน ขนาดนายกเพิ่นยังให้บ่ทั่วถึงเนาะ เห็นบ่ นับภาษาอย่างยายชมพู่เนาะ ก็ให้แบบตามมีตามเกิด เนาะ ให้ตามมีตามเกิด เนาะ เฮ็ดคลิปอัน คันเฮ็ดคลิปแจกก็ โอ้ย ยายไปแจกแต่เขาคนอื่น หนูไม่ได้มาแจกหนูเลย บัดนี้เขียนดราม่ากันเนาะ จังซั่นจังซี่ มันก็บ่ดีเนาะ บ่ ผู้ใดบ่ได้ก็อย่าเสียใจเนาะ เว้าให้ฟัง ขนาดนายกแท้ๆ ยังแจกบ่ทั่วถึง แล้วเลยก็มันแต่ เห็นบอกว่าเพิ่นสิแจก ปีหน้าเพิ่นสิแจกบัตรอันขอทานบ่แม่นบ่ นายก บัตรเป็นตาเจริญ แจกบัตรขอทานให้ประชาชนว่าซั่น เป็นตาเจริญไปหน้าแท้ นายกก็ได้ นายกจะเอาเงินมาแต่ไสให้ประชาชนบัตรขอทาน คันว่าแม่นภาษีเนาะ กับภาษีกับภาษีพวกเจ้าเนาะ ภาษียายชมพู่พร้อม บ่ เอาที่เธอสบายใจเนาะ นายก อยู่ต่อรถ อยู่ต่อโดนๆ บ่ บ่ อยู่ต่อโดนๆ มันได้เป็นสิออมทอง ออมทอง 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 พี่น้องเอ้ย ผู้ใดสนใจอยากออมทองมา ทักข้อความมาหายายชมพู่ ฟังให้ดีๆ การออมทองนี่บ่แม่นว่า จ่ายมาบ่ครบ เอาทองไปบ่แม่นเด้ จังซั่นบ่ได้ ผิดกติกา กติกาคือต้องจ่ายให้ครบราคาทอง ถึงสิได้ทองไป คือการออมทอง อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ทักข้อความเข้ามาในเมสเสจ บ่ วิธีออมทองเหมือนว่าโอ้ยยายหนูจะออมทองแต่หนูจะเอาทองไปก่อนนะหนูยังไม่ได้จ่ายเงินครบหนูจ่ายเงินไปแค่งวดสองงวดแต่หนูจะเอาทองบ่ได้ มันสิบ่ให้ มันสิเกิดการโกงกันได้ไงแล้ววันนี้น้ำท่วงกันมันจะมีปัญหา แต่ว่ายังเฮานี่เฮาเป็นเจ้าของเฮาเป็นคนออมทองเฮาเป็นเจ้าของทองกันบ่เฮาบ่โกงอยู่แล้ว บ่ แซ่บ ออมหน่อยกับมดซ่าออมหลายกับหมดเร็ว หมดเร็วก็ได้ใส่เร็ว สำหรับคนที่เก็บเงินมาอยู่ค่ะ สบาย ออมทองกับยายชมพู่มีปัญหาเกิดมาจากทองพอทองแม่บ่เคยโกงไผ โกงคนมาเป็นหรอกสลึงเดียวกับบ่เอา มันบ่รวย แม่นโกงกันในร้านกับบ่รวย รวยแล้วมันก็ทุกข์คือเขา การโกงคนเนี่ย นี่จะไปโกงคน อุ้ยไม่จ่าอุ้ย พ่อแม่สอนมาบ่เคยให้โกงไผเด้ ห้ามโกงคนลูกล่ะ มันเจริญ โกงคนบ่เจริญ อะไรต่อเสียชื่อเสียง ติดคุกติดตาราง ไม่เลี้ยงขึ้นลงขึ้นศาลจะไปโกงคน มันบ่ดี ถึงแบบว่าเขาโกงคนนี้เราเหมือนคนอื่นมาหูโตเขาหูมันอายเจ้าของต่อมันบ่สบายใจมันนอนบ่หลับ จ้ะ มันเป็นท้อง แซ่บดีพี่น้อง แซ่บแบบรสขนมเต็ม แซ่บแบบเลิศสมันแตน ส้มตำแบบเผ็ดเผ็ดเนี่ย กินเผ็ดอะไรก็ดี แสบท้องแสบไส้ เท่าแล้ว แต่ว่า อยากกินเผ็ด มันแซ่บนะ รสชาติเข้มข้น รสชาตินัวไม่กลัวใคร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 นะ ปลาหมึก อันดำๆนี่มันแซ่บนอกเค็มๆพี่น้องเอ้ย ที่นี่ต่อตะกี้บ่กินเด้ดำๆนี่ว่ามันสกปรกที่ไหนๆมันแซ่บ มันแซ่บนะพี่น้องอันดำๆอ่ะ เพิ่นเอิ้นอีหยังมันบ่ฮู้ดำๆเนี่ย บ่ฮู้จักมันกินแซ่บฮู้แต่ว่ามันแซ่บไหม มันออกเค็มๆไงอีหลีต่อแซ่บ ตะกี้บ่กินในล่างออกหมดอันดำๆเนี่ยเอาถิ่มหมด ของแซ่บฮู้จักโอ้ย บัดนี้ฮู้แล้ว โอ้เผ็ด เผ็ดพี่น้องเผ็ด เส้นขนมเส้นก็ยาวๆ